ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ วัดพระธรรมกายและพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเป็นของจริงที่ดีจริงที่แท้จริง เป็นเพชรเม็ดงามของวงการพระพุทธศาสนาในยุคนี้ที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกไปทั่วโลก Ai Channel ตอนที่หนึ่งร้อยสิบแปดประจำวันอาทิตย์ที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับผมยืนอยู่ที่หน้ามหารัตนวิหารคต หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์เจดีย์ที่มีพระพุทธเจ้าหนึ่งล้านพระองค์ วัดพระธรรมกาย ไม่เคยหลับไหลจากกิจกรรมงานบุญไม่เคยหลับไหลจากการสร้างคนให้เป็นคนดีไม่เคยหลับไหลจากการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาไม่ว่าสถานการณ์ของบ้านเมืองจะเป็นยังไง ในยามนี้ยามที่ประเทศกำลังเศร้าโศกยามที่คนไทยกำลังสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งนั่นก็คือในหลวงของเรา ที่วัดพระธรรมกายโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญอย่างต่อเนื่องอย่างเข้มข้นอย่างยาวนานและอย่างยิ่งใหญ่ มีลูกศิษย์ลูกหามาจากทั่วประเทศมาจากทุกมุมโลกเพื่อมาร่วมกิจกรรมงานบุญไม่ว่าจะเป็นการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรการพิมพ์พระการบวชพระ การจัดตักบาตรการถวายภัตตาหารการมีพิธีบุพเพตพลี มีกิจกรรมงานบุญอย่างต่อเนื่องมีการสวดอภิธรรมเพื่อถวายแด่ในหลวง อยู่เป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องไม่ได้แค่การพูดแต่เป็นการลงมือปฏิบัตินี่คือวัดพระธรรมกายไม่เคยหลับไหลจากการสร้างกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับศาสนาพุทธนอกจากนี้แล้วนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ยังมีการจัดทอดกฐินหนึ่งหมื่นกว่าวัดทั่วทั้งผืนแผ่นดินไทยเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในยามที่พระพุทธศาสนากำลังมีภัยเพื่อเป็นการเอื้ออาทรเพื่อเป็นการแสดงความมีน้ำใจกันในยามยากและบุญทุกบุญที่เกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกายและทุกวัดทั่วทั้งผืนแผ่นดินไทย ก็น้อมนำบุญนี้ ส่งเสด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราสู่สวรรคาลัย ด้วยความเคารพด้วยความจงรักภักดี วันนี้ที่วัดพระธรรมกาย มีการทอดกฐินธรรมชัยเพื่อสร้างทุกสิ่ง สาธุชนมากันอย่างล้นหลามรถราไม่มีที่จอดรถยนต์เป็นหมื่นสองหมื่นคันสาธุชนหลายแสนคนจนไม่มีที่นั่งในสภาธรรมกาย บรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบ แต่ปลื้มปิติด้วยบุญกุศลที่เกิดขึ้นได้ในยามยาก สาธุชนมาจากทั่วประเทศทั่วโลก ทั้งคนไทย คนเมียนมาศรีลังกา สปป.ลาว พี่น้องชาวกัมพูชา คณะสงฆ์ ก็เมตตามาจากหลายหลายประเทศหลายหลายจังหวัด มากันในยามที่วัดพระธรรมกายกำลังเจอมรสุมอย่างหนักเช่นกัน แต่ความสามัคคีในหมู่ชาวพุทธก็ยังคงดำเนินต่อไป ความเอื้ออาทร กิจกรรมดีๆก็ยังคงดำเนินต่อไป การสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่วัดพระธรรมกายขณะนี้ ทะลุหกล้านกว่าจบ กำลังจะไปให้ถึงเลขหกเจ็ดตัว นี่คือกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกาย อย่างต่อเนื่องอย่างจริงจัง อย่างยาวนานไม่ได้พูดแต่ลงมือปฏิบัติ วัดพระธรรมกายโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ไม่เคยสอนให้ลูกศิษย์หมดเนื้อหมดตัว มีแต่สอนให้หมดกิเลส หมดความโกรธ หมดความหลง หมดความโลภ คิดดีทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใส ไม่เคยว่าร้ายใคร มีแต่พิจารณาตัวเอง แก้ไขปรับปรุงตัวเอง มีแต่เอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์ ทุกศาสนิก นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกาย เพราะฉะนั้นพี่น้องสาธุชนทั้งหลาย อย่าได้แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นศรัทธาที่มีต่อวัดพระธรรมกายศรัทธาที่มีต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ถึงไม่เคยแคลนคลอนไม่เคยลด มีแต่จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นและนับวันก็จะยิ่งมากขึ้นก็เพราะเกิดจากคำสอนของท่าน ซึ่งเป็นคำสอนเดียวกับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นคือสอนให้พวกเราละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส ไม่ว่าร้ายใครมีแต่ความเอื้ออาทรความเมตตา ลดละกิเลสที่อยู่ในใจเพราะฉะนั้นเงินทองที่ลูกศิษย์ลูกหาของวัดพระธรรมกายหามาด้วยความยากลำบากเลือดตาแทบกระเด็นถึงสามารถนำมาถวายเพื่อ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยไม่มีคำว่าเสียดายเลยแม้สักนิดเดียว เพราะฉะนั้นวัดพระธรรมกายไม่เคยสอนให้หมดเนื้อหมดตัวมีแต่สอนให้หมดกิเลสหมดความโกรธหมดความโลภเหลือแต่จิตใจที่ผ่องใสและบริสุทธิ์ ดังนั้นวัดพระธรรมกายจึงไม่เคยหลับไหลจากกิจกรรมงานบุญไม่เคยหลับไหลจากความดีไม่เคยหลับไหลจากการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและจะเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกไปทั่วโลกลูกศิษย์ลูกหาก็พร้อมที่จะ ทุ่มแรงกายทุ่มแรงใจอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาและเดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยกันด้วยความ เต็มที่เต็มกำลัง วันนี้ลูกศิษย์ลูกหาของวัดพระธรรมกายและชาวพุทธทุกคนทั้งโลก ขอน้อมนำบุญที่เกิดจากการทอดกฐินและกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในทุกวัดทั่วผืนแผ่นดินไทย น้อมนำบุญนี้ ส่งเสด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้เป็นที่รักยิ่งของคนไทยทุกคน สู่สวรรคาลัย ด้วยความจงรักภักดีด้วยความเคารพอย่างสูงสุด Ai Channel รายงานจากหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์เจดีย์ที่มีพระพุทธเจ้าหนึ่งล้านพระองค์ เสียงสวดธรรมจักรยังคงดังอยู่ต่อไป จนกว่าผืนแผ่นดินไทยนี้จะกลับสู่ภาวะปกติ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ